ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเริ่มกันที่แอตมาดริดเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดคู่นี้เรอัลมาดริดได้เปรียบเพราะว่าชนะมาก่อนในเลกแรก สองต่อหนึ่ง ดูความมั่นใจเรอัลมาดริดทีมเยือนน่าจะมีมากกว่าเพราะว่าแอตมาดริดหลังจากแพ้เรอัลมาดริดแล้วก็ไปแพ้เกตาเฟ่ในเกมลีกวันนี้มองว่าแอตมาดริดไม่ถึงกับขั้นแพ้แต่อาจจะไม่ชนะช็อตเด็ดให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อมาริวเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์คู่นี้เสมอกันในบ้านดอร์ทมุนด์ก่อน หนึ่งหนึ่ง วันนี้ริวมีโอกาสที่จะเข้ารอบเพราะว่าได้เปรียบจากการเล่นในบ้านส่วนดอร์ทมุนด์เองผลงานเกมเยือนเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ช็อตเด็ดให้ริวเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่ต่อมาแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอคลับบรูซเกมแรกวิลล่าบุกไปชนะคลับบรูซมาได้ก่อนแล้ว สามต่อหนึ่ง วันนี้น่าจะมีสมาธิกับเกมรับมากกว่ารอโต้รอสวนส่วนคลับบูธเองถือว่าเล่นได้ดีในเกมที่แล้วแต่มีพลาดบางจุดเท่านั้นเองวันนี้น่าจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือชนะได้ สองหนึ่ง แต่ไม่เข้ารอบคู่ต่อมาอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับ พี เอส วี เกมแรกอาร์เซนอลบุกไปถล่ม พี เอส วี ได้ถึง เจ็ดต่อหนึ่ง วันนี้อาร์เซนอลไม่มีความกดดันอะไรสมาธิน่าจะไปอยู่ที่เกมรับแต่ถ้า พี เอส วี จะเร่งเอาประตูก็มองว่าอาจจะเกมเปิดคู่นี้น่าจะมีสกอร์ให้ดูเยอะช็อตเด็ดให้อาร์เซนอลยังคงชนะได้ไม่ สองหนึ่ง ก็ สามสอง คู่ต่อมาลีดเปิดบ้านเจอมิลวอลลีดยังคงมีภาษีที่ดีกว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะเอาคืนมิลวอลได้เพราะว่าเกมล่าสุดที่เจอกันลีดแพ้คาบ้านให้มิลวอลในศึก เอฟ เอ ครับแต่ก็ยังมองว่าไม่น่าจะชนะขาดช็อตเด็ดให้ลีดเปิดบ้านเฉือนมิลวอล สองหนึ่ง คู่ต่อมาวัตฟอร์ดเปิดบ้านเจอสวอนซีคู่นี้ฟอร์มย่ำแย่กันมาทั้งคู่ผลงานไม่ค่อยคงที่กันสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมองว่าสวอนซีน่าจะบุกไปแบ่งแต้มได้เพราะฟอร์มในช่วงสามนัดหลังไม่แพ้ใครช็อตเด็ดให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อมาฮาวซิตี้เปิดบ้านเจอออกฟอร์ดเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบเก้าส่วนออกฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบแปดผลงานของออกฟอร์ดในการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีเลย สิบแปด นัดชนะได้แค่หนึ่งเสมอเจ็ดแพ้ไปสิบซึ่งฮาวซิตี้น่าจะมีภาษีที่ดีกว่าเล่นในบ้านพร้อมกับความมั่นใจที่สองนัดหลังไม่แพ้ช็อตเด็ดให้ฮาวซิตี้เปิดบ้านเฉือน หนึ่งศูนย์ คู่สุดท้ายสโต๊กเปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นถึงแม้ว่าสโต๊กจะมีผลงานที่ย่ำแย่กว่าแบล็กเบิร์นแต่ในช่วงหลังทีมเยือนก็เหมือนจะฟอร์มหลุดๆไปจากสิบนัดแพ้ไปถึงหกนัดชนะแค่สามเสมอหนึ่งและยิ่งเป็นเกมเยือนห้านัดหลังสุดแบล็กเบิร์นชนะได้แค่ครั้งเดียวที่เหลือแพ้มองว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้มช็อตเด็ดให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง จัดไป